สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับnookรถขุดChannel นะครับ เมื่อนี้นะครับกับพามาเยี่ยม นะครับ ทีมงานสมศักดิ์ชาติการคุณพ่อสมศักดิ์ชาติการนะครับ อยู่บ้านสะพือนะครับเมื่อนี้เพิ่น ได้รับงานนะครับถมทีนะครับ อ่าเมื่อนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ เจ้ายูฮาฮา นะครับเมื่อนี้เมื่อนี้เดี๋ยวพามาเบิ่ง อ่ารถหกล้อรถดำนะครับ เพิ่นเอาดินนะมาเทนะครับ เดี๋ยวสิ ผมจะตามนะรถดำคันนี้ไปเบิ่งเจ้ายูฮาหานะครับวันนี้มาเยี่ยมเสียปานกับเสียตู นะครับเพิ่นมีรถ แอล สามสิบสอง นะครับแล้วก็ยูห้าห้าสองคันนะครับเนาะ มื้อนี้เดี๋ยวอ่าทางnookรถขุดChannel นะครับ แล้วก็ชมรมรถขุดคูโบต้าเจริญชัยนะครับ จะพาไปเยี่ยม เสียตู้นะครับ ตอนนี้อยู่ตรง ทุ่งนานะครับ ผมเดี๋ยวตอนนี้มาฮอดบ้านสะพือแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ อ่า ตอนนี้ก็ได้มาถึงนะครับทุ่งนาของนะครับ ตรงบ่อดินนะครับที่ อ่าเสียตูนะครับเพิ่นใส่อยู่หาหานะครับ ตักในมือนี้นะครับเนาะนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับ หลังเกี่ยวเขาแล้วนะครับ อยู่บ้านสะพืออำเภอตะการนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวnookรถขุดChannel นะครับ ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปเยี่ยมน้องตู้กันนะครับ ผมไปกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ เมื่อนี้นะครับ เข้าอยู่ในช่องของnookรถขุดChannel นะครับ เมื่อนี้นุกนะครับได้พามาเยี่ยมผู้รับเหมานะครับโซนอำเภอตะการอีกรอบหนึ่งส่งท้ายปี นะครับ กับทีมงานพ่อสมศักดิ์ชาวตะการเสียตูเสียปานนะครับวันนี้มาเบิ่งว่า ฤดูไหนๆก็รถขุดคูตานะครับก็ยังนะครับ มีงานอย่างต่อเนื่องมีทำงานในหลากหลายนะครับ ว่าเป็นงานประเภทใดมันนะครับมื้อนี้ก็มาชมกันเลยนะครับมื้อนี้นะครับใหม่ๆสดๆกับบรรยากาศเกี่ยวเขาเลี้ยวนะครับ กลางทุ่งนานะของคุณลูกค้า คุณแม่เพิ่นนะครับมื้อนี้พามาเยี่ยมน้องตูกับน้องปานเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับมื้อนี้ ดุดันมากครับวันนี้ อ่านี่นะครับอยู่กลางทุ่งนานะครับเหมือนจะได้ยินเสียงรถดำแล้วนะครับตอนนี้ บรรยากาศสดๆนะครับ ครับทีมงานnookรถขุด Channel นะครับวันนี้ นะครับบ่ได้ลงหลายมือแล้วนะครับวันนี้คิดฮอดนะครับผู้รับเหมานะครับ ตอนนี้จะพามาเยี่ยมเจ้า ยู ห้าห้า หก เอ ซี คิสตู้แอร์ในอีกหนึ่งท่านนะครับ อยู่อำเภอตะการนะครับผม บรรยากาศสดๆนะครับวันนี้ นะครับเซลนุกเดินทางมาฮอดแล้ว นี่นะครับ โอ้หนางานเพิ่นนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ สบายใจเลยนะครับวันนี้ แดดไม่ค่อยแห้งนะพี่น้องวันนี้สดๆเลย สวัสดีครับ มาเยี่ยมลูกค้า มาเยี่ยมน้องตู้ครับ เซลนุกครับพอดีมาแต่เมือง พอดีอ่าเพิ่นเป็นลูกค้าเกรดเอ เพิ่นซื้อแมคโครนำสองคันแหละครับก็เลยมา มาโปรโมทมาหยังให้เพิ่นนำนะครับอ่ามาเยี่ยมมันบึงหนางานจริงแม่นครับ
แล้วก็เจ้าหาเงิน
ครับ นี่ครับผมเซลนุกมาฮอดแล้วนะครับ nookรถขุด Channel นะครับเดินทางมาถึงนะครับ เสียตูแล้วนะครับมาเบิ่งเจ้าอยู่หาหานะครับ นี่นะครับลอกดินอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ใส่รถดำสองคันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้แน่นอนครับ นี่ โอ้ แน่นอนแน่นอน อ่านะครับมื้อนี้สดๆเลยนะครับมาให้เบิ่งเจ้าอยู่หาหา ลอกดินนะครับอยู่หน้านะครับ นี่นะครับ บรรยากาศหลังเกี่ยวเขาแล้วนะครับโอ้ย บรรยากาศสดๆครับผม นี่น่าจะเป็นดินอ่าดินล้วน บนทรายนะครับดินเหนียวน้ำนะครับผมตัวนี้นะครับ สี นั่นแน่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับว่าอยู่หาหาเฮา ประสิทธิภาพนะครับมึงหัวใส่รอบเท่าไหร่เดี๋ยวเซลนุก nookรถขุด Channel นะครับมื้อนี้ได้ พามาเบิ่งบรรยากาศสดๆโอ้มีหินกรวดน้ำนะครับ นี่นะครับผมโดยใส่เจ้าอยู่หาหานะครับเนาะ ดินน่าจะมี ดินเหนียวนะครับบนหินน้ำนะครับตัวนี้ นะ มาดูเจ้าฟันปีศาจเนี่ย นี่นะครับน้องตู้นะครับ ใส่ยูหาหานะครับมาเยี่ยมหนางานสดๆนะครับวันนี้ เพิ่นมีอยู่สองขั้นนะครับวันนี้ใส่ขั้นเดียว ส่วนอ่า วันนี้นะครับเอาดินไปถม นะครับบ้านลูกค้าอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นสร้างบ้านใหม่นะ วันนี้ก็ได้พามาเบิ่งว่า บ่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างหรืองาน ลอกนาดินตักดินขายนะครับรถขุดคูโบต้าก็เฮ็ดได้นะครับ แล้วก็ฤดูไหนๆก็มั่นใจได้กับรถขุดคูโบต้าเจริญชัยนะครับ นี่แหละครับผมบรรยากาศสดๆหัวลมอวยนะครับช่วงหน้าหนาว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับ ช่องnookรถขุดChannelนะครับกับทีมงานสมศักดิ์ชาวตะการนะครับวันนี้นุกพามาเบิ่งสดๆไปแล้วนะครับ ปีกแล้วนะครับ โอ้ แท็กตึงเปี้ยเลยครับ <coughs> อ่ะอันต่อไปมาครับ อ่า นาน้องนาจะใส่บุงกี้เจ็ดสิบนะครับตอนนี้เจ็ดสิบห้านะครับ นะ อ่าโดยใส่เจ้ายูห้าห้าแต่ว่าเปลี่ยนบุงกี้เอานะครับ มาหอมปากหอมคอนะครับส่งท้ายปีกับเจ้ายูห้าห้านะครับในงานตักนะครับลอกดินอยู่อยู่หน้านะครับเพื่อไปถมที นะครับอยู่บ้านกับถมทีลอกจากไฮหนึ่งนะครับไปถมอีกไฮหนึ่งนะครับเนาะ ก็ให้มาเบิ่งว่ารถขุดคูโบต้าเฮ็ดงานได้หลากหลายนะครับกับทีมงานnookรถขุดChannelชมรมรถขุดคูโบต้าเจริญชัยนะครับกับทีมงานnookรถขุดChannelนะครับช่องnookรถขุดChannelฝากติดตามนี่เด้อครับผมนะเป็นกำลังใจให้นุกน้ำนะครับก็ ตอนนี้ก็จะสิขายรถแน่เยี่ยมลูกค้าแน่นะครับนะเซลนุกเองก็ ทำภารกิจให้ดีสุดนะครับแล้วก็ อยากสอบถามโปรโมชั่น นะครับครับฟรีสามเดือนก็ถามเข้ามานะครับเด้อนะครับวันนี้ก็ พามาเบิ่งเจ้า ยู ห้าห้า เอ ซี นะครับตู้แอร์นะครับกับทีมงานสมศักดิ์ชาวตะการนะครับตำบลสะพือเฮานะ สุดยอดนะครับน้องตูนะครับ ก็เป็นประเภทงานเคลียร์ลิงนะครับตักดินขายนะครับขุดสระนะครับสำหรับ ทีมงานพอสมศักดิ์เฮานะครับเนาะ ส่วนมากเพิ่นก็สิเป็นงานประเภทเคลียร์ลิง กับหม่างปลาเคลียร์ลิงหม่างปลานะครับแล้วก็ตักดินขายถมทีนะครับสไตล์งานของเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ใส่รถขุดใหญ่นะครับใส่แค่ตัวห้าตันนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์น้องตูนะครับสัก สองนาทีนะครับว่างานเพิ่นหลายบ่นะครับช่วงนี้โอ้โดนๆนะครับนุกได้มาเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้นุกเด้อนะครับว่าสิพาไปเบิ่ง รถขุดคูโบต้ารุ่นไหนนะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าสิพาไปเยี่ยมแปดตันนะครับ แปดตันตลาดห้า ครับแต่ว่าต้องถามเซลล์เล็กเพิ่นก่อนนะครับ ว่าไอ้ลูกค้าเพิ่นว่างบ่นะครับแปดตันตลาดห้าตลาดหกนะครับ <laughs> อ่านะครับ ก็ดีใจนะครับวันนี้ได้มาเยี่ยมน้องตูกับเสียปานกับพ่อสมศักดิ์เนาะ นะครับหน้างานก็ชัดเจนนะครับว่า มีงานอย่างต่อเนื่องนะครับบ่แม่นว่า เอ่อบ่มีงานนะครับงานมีตลอดนะครับแล้วก็ พี่นานะครับน่าจะ เอาสามตันนะครับอีกหนึ่งขั้นเนาะครับเนาะ บรรยากาศดีมากครับ นะท่านผู้ชมนะครับช่องnookรถขุดChannelนะครับช่องnookรถขุดChannelเนาะ นะครับเมื่อนี้ก็ ตอนนี้ ก็เป็นช่องเพิ่งเริ่มเฮ็ดนะครับก็เฮ็ดยังบ่ทันได้โดนนะครับเนาะฝาก อ่าคุณพี่นะคุณลูกค้าหรือผู้ติดตาม YouTube ที่มักเบิ่ง นะครับรถ ตักรถแมคโครเล็กนะครับกับช่องnookรถขุดChannelนะครับ ก็ฝากติดตามช่องนุกแน่นะครับอยากให้นุกไป พาไปเบิ่งหน้างานประเทศใดนะครับก็ให้แจ้งเข้ามาเด้อครับเด้อนะครับมื้อนี้ผมอยู่ อำเภอตะการนะครับผมมาเบิ่งอยู่หาหาเพิ่น ตักดินนะครับ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศสดๆนะครับเนาะ กินไอทุ่งไฮทุ่งหน้าเฮานะครับโดนๆมาเทื่อนะ อยากให้เห็นบรรยากาศหลัง นะครับหลังเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเพิ่นก็สิลอกดินใหม่นะครับปรับดินใหม่ ครับเป็น เพิ่นว่าตอนรับปีใหม่นะครับบางคนก็สิสร้างบ้านกันครับช่วงนี้นะครับนี่ครับให้เบิ่งบรรยากาศสดๆ นะครับหลังจากนะครับช่วงนี้นะครับช่วงปลายเดือนธันวานะครับจะจะพบกับกิจกรรม Driving School นะครับอยู่สาขาเดชอุดมนะครับ วันที่สิบสี่ สิบห้านะครับจะไปพบกับนักขุดมืออาชีพนะครับอยู่ สาขาเดชอุดมนะครับผู้ใดนะครับสนใจนะอยาก นะครับอบรมนะรถขุดคูโบต้านะครับก็ติดต่อมาได้นะครับทางช่องnookรถขุดChannelนะครับ สี่สิบหกแรงม้านะครับ สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้ก็ ก็ถือว่าก็บ่ได้ใส่รอบแห้งนะครับ <coughs> ตักดินขาย หม่างปลาก็ได้นะครับเพิ่นก็มีอยู่ สองขั้นแล้วนะครับสำหรับ สมศักดิ์ชาวตระการนะครับผู้รับเหมาทั่วไปนะครับ ที่มีงานอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ก็เพิ่นก็ลอกมานี่ให้นี่ก็ถือว่า หลายเติบอยู่นะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนี่นะครับรถไถมาแล้วนะครับเสียปานนะ โอ้นะครับ ก็ดีใจหลายนะครับที่ได้มาเยี่ยมมื้อนี้นะครับ มื้อนี้บ่ได้เอากล้องหน้าที่สั้นแน่นะครับ <laughs> นี่นะครับมานะครับระบบทำงานครอบครัวนะครับ นี่ครับพ่อสมศักดิ์มาแล้วนะครับ เออ เดี๋ยวนี้ไปไสพ่อ เดี๋ยวจากงานนี้ไปไสครับ
ว่าจะไปไปจากท่าโขงมันนะ
โอ้
มันนะท่านวัดตะโกง
มื้อนี้แล้วบ่ครับมื้อนี้
เลี้ยวครับเลี้ยว
โอ้มื้อนี้ใส่คันเดียวเนาะอีกคันหนึ่งอยู่ไสครับ จอดอยู่บ้าน
ท่านหนึ่งอยู่บ้านครับ
โอ้ครับ มื้อนี้มาปรับที่ดินให้คุณแม่เพิ่นเนาะ โอ้ดีใจหลายครับ นี่นะครับ แอล สามสองรถไถ เสียปานมาแล้วครับเว้ย นี่เอามาดูรถไถ รถไถ แอล สามสองนะครับ ดันได้เหมือนกันนะ โอ้ไม่ธรรมดานะเสียปาน ครับฝากติดตามนะครับ
เจ้าเฮ็ดดีหลายตัว
ครับ ช่องนุกรถขุด Channel นะครับ เป็นไงแม่ลูกค้า ของคูโบต้าเพิ่นเฮ็ดงานดีปะ โอ้ งานถมทีกับแม่นเพิ่นเบิดเนาะโซนเนี่ย มีรถไถรถดำรถแมคโครนะครับเนาะ
ทุกอย่างเลย
ครับผม
จากเพิ่น
คุณแม่นี่ปรับไม่ซื้อบ่ครับ
ถมแล้วนี่
ถมถมถมขึ้นมาเนี่ยสิสร้างบ้านอีกบ่
สิสร้างเฮ็ดคอกงัวสิเฮ็ด
โอ้มีจักตัวแล้วแม่ตอนนี้
เรือนอยู่ สิบสาม
สิบสามตัว อ๋อตัว
โอ้ยฟังเขาพูดเอาแม่แบบหน้าโกกนำ
ครับผม
เหตุไฟมันหลาย
นี่นะครับ เป็นการถมที
มันอันนี้มันสิเย่นะมันสิ
โอ้แม่ที่เฮ็ดเถือกไหม
มุดไง
มันมันเก่าแล้วเนาะ
แม่น
เขาก็เฮ็ดสร้างให้มันใหม่
เดี๋ยวเฮ็ดคอกเพียงบาดนี้
ครับ ที่ตวนมันเนาะล่มมาจังหน่อยว่าเขาหนาฝนหนายังมันก็พูเบิดล่ะ
ใส่ น้ำมันมาทางนั้นมันท่วมมันจืด
ครับผม
แต่ปีเป้าเพิ่นจะปีกายแค่เพิ่นเขาจะมาก
ครับแม่
เพิ่นอ่างหลาย
ครับจะสุดยอดครับสำหรับทีมงานสมศักดิ์พ่อสมศักดิ์ชาวตะการครับ เสียปานหนองตูนะครับ จะรับงานทุกรูปแบบนะครับ งาน clearing foot อ่า footing หรือว่างานถมทีงานก่อสร้างงานพังทลายนะครับได้เบิดครับสำหรับ
แม่
นี่
บ่รังเกียจนะ
แมนครับผมอ่ามาจากงานเป็นกันเองนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้ก็สามารถติดต่อเพิ่นได้อยู่บ้านสะพือนะครับ อำเภอตะการพืชผลเฮา มื้อนี้ ช่องนุกรถขุด Channel นี่ ดีใจครับมื้อนี้เป็นสไตล์ของนุกเองนะครับ จะเป็นการ นะครับ ให้เบิ่งสดๆนะครับว่า งานระบบรับเหมาแบบครอบครัวนะครับพ่อ แม่ลูกญาติพี่น้องนะครับเฮ็ดนำกันนะครับ ต่างคนในครอบครัวนะครับ รับเหมานำกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็พ่อเราก็มาคุมงานตลอดนะครับ ก็เอาพ่อหอมปากหอมคอเนาะเดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับ นุกจะพาไปเบิ่งผู้รับเหมาท่านใดนะครับ นี่ก็อยากสอบถามเรื่องรับเหมานะครับกับทีมงานสมศักดิ์ชาวตะการนะครับ ก็จังถามเขามาส่วนตัวนะครับเนาะ นี่นุกก็ได้มาเยี่ยมนะครับมีกำลังใจนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับเจ้า อยู่หาหาครับมื้อนี้โอ้นะครับรวดเร็วทันใจนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นาสิ ผมนี่แล้วกันนาสิไป ช่วง แถวท้ายหมู่บ้านนะครับ คุณพ่อเพิ่นว่า ก็ถือว่า แอล สามสิบสองคันนี้ก็ยังอ่า ดันดินได้ดีอยู่นะครับพ่อเราอาจสิปรับแรงมากขึ้นนะเอาคันใหม่ นะครับปีหน้าว่าสิเอาสามตันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากช่องnookรถขุด Channel ไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นุกด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับคอมเมนต์เข้ามาให้นุกแน่นะครับ ว่าอยากให้ผมไปเยี่ยม รถขุดคูโบต้ารุ่นใดอยากเบิ่งงานแบบใดนะครับผู้รับเหมา ส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ นะมื้อนี้ก็ ลาพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่นะครับใน อ่า อี พี ต่อไปนะครับ ว่าสิไป พบกับผู้รับเหมาท่านไหนเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ